เครื่องบินรบ IDF Ching-kuo ของกองทัพอากาศบินเดี่ยวฝึกซ้อมบินผาดโผน จู่ๆด้านหลังมีเปลวไฟพุ่งเป็นสาย คาดว่าน้ำมันรั่วที่เครื่องยนต์เกิดเปลวไฟลุกไหม้ เครื่องบินรบบินขึ้นเวลา สิบนาฬิกาสองนาที ฝึกบินผาดโผนผ่านไปหนึ่งนาที เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเห็นสิ่งผิดปกติ แจ้งหอบังคับการบิน ให้นักบินนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินเวลา สิบนาฬิกาหกนาที นักบินพลตรีฉีเหวยวี่ลงจอดอย่างปลอดภัย อีกด้านหนึ่งนักบินผาดโผนทีม Thunder Tiger ฝึกซ้อมระดับสูง เครื่องบิน เอ ที สาม พ่นควันสามสี แดงขาวน้ำเงิน ใช้ท้องฟ้าเป็นผ้าใบพ่นระบายสีสวยงาม ฐานทัพอากาศชินเฉียนกัง จัดกิจกรรมค่ายทหารวันที่ สิบสอง สิงหาคม นับเป็นครั้งแรกหลังโรคระบาดทุเลา กองทัพให้ความสำคัญฝึกซ้อมร่วมในวันที่ สิบ สิงหาคม กองทัพแถลงว่าเครื่องบินรบ IDF เครื่องบินผิดปกติจะมีการตรวจสอบซ่อมแซมต่อไป แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai วัน